อันดับแรกนะคะ ก่อนจะเปลี่ยนไส้กรองก็ให้ปิดวาล์วน้ำก่อนนะคะ เปิดอยู่อย่างนี้ก็กดปิดลงไป ขั้นที่สองนะคะ ก็คือถอดปลั๊กออกก่อนนะคะ โอเคค่ะ ขั้นที่สามนะคะ อ่า ไขควง ไขฝาด้านบนนะคะ อ่า นี่หนึ่งจุด สองจุด อันนี้จุดที่สอง อันนี้มุมซ้าย มุมล่าง อ่า โอเค
ถอดวาล์ว
อันดับต่อไปก็ถอดน็อตออกแล้วก็ดึงฝาขึ้นนะคะ อ่า โอเค จับด้านใสๆแล้วก็ยกขึ้น เปิดมา โอเค วางไว้ตรงจุดไหนก่อนก็ได้นะคะ สเต็ปต่อไปก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีสายขาวๆเนี่ยสองเส้นที่พาดอยู่บนไส้กรองเนี่ยทั้งสองเส้นเนี่ยก็ตัดออกก่อน สามารถตัดออกได้เลยอะค่ะ คุมมาเฉยๆอะค่ะ อันนี้คือเหมือนกับเครื่องใหม่ปุ๊บเนี่ย เขาก็จะพันมาเพื่อการจะไม่แยกย้ายหรือกระเทือนหลุด อันนี้ถอดออกก่อน แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเคยเปลี่ยนแล้วไม่มีสายนี้ก็ ก็คือขั้นตอนนี้ก็คือไม่ต้องตัดมันก็จะโล่งๆอยู่แล้ว อ่า ขั้นตอนแรกนะคะ การที่จะเปลี่ยนไส้กรองนะคะ อ่า ไส้กรองจะมีอยู่สามจุด สามแท่งนะคะ แท่งเงินๆนะ อันนี้จะเป็น ยู วี ยู วี นี่ไม่ต้องเปลี่ยนถ้าหลอดไม่ขาดก็เก็บเอาไว้ แต่ที่จะเปลี่ยนก็คือสีฟ้าหนึ่งคาร์บอนอ่า
อืม
carbon filter นี้นะคะ อยู่ข้างล่าง แล้วข้างล่าง ข้างบนที่เป็น ยู เอฟ สีฟ้า แล้วก็ข้างล่าง
อืม sediment ครับ
Sediment Filter ทั้งหมดจะมีสามชิ้นที่จะต้องเปลี่ยนค่ะ
อืม เออ
โอเค
ต่อไปเราก็เปลี่ยนไส้กรองทั้งหมดนะครับ ขั้นแรกก็คือต้องปิดไฟ เมื่อกี้ยินเน้นอีกทีหนึ่ง ต้องดึงปลั๊กออกเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ปิด ไม่ใช่แค่ปิดเฉยๆนะครับ ดึงออกเลย อ่ะ เอา นี่นะครับ ง้าง ง้างได้ ดึงได้เลยเนี่ย ไม่ต้องกลัวพัง ประคอง ผลัก ประคอง ประคองนะครับ เห็นมือประคอง ผลัก เนี่ย ได้ละ ง่ายใช่ไหมครับ สายเนี่ย ไม่สะดวก เวลาทำก็คือให้เอาสายออก ทำได้ง่ายๆครับ ก็คือนี่ดูนะครับ ตรงเนี้ยจะมีตัวล็อกอยู่ ต้องแกะตรงนี้นะครับ ไม่ใช่แกะตรงนี้นะ ตรงนี้ห้ามนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะหลวมได้ แต่ว่าตรงเนี้ยเขาถูกดีไซน์มาให้แกะได้หลายรอบนะครับ ก็นี่กดเข้าไป กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไป กดเข้าไปได้แล้วดึงออกนี้ จะง่ายนะครับ อืม ถ้าใครกลัวจำไม่ได้ ก็เอาเทป เทปกาวนะครับ หรือว่าสติกเกอร์มาแปะทำเครื่องหมายไว้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้คือออกจาก ยู เอฟ นะครับ ออกจาก ยู เอฟ อืม กดนี่นะ กด กดเข้าไป กดเข้าไป เห็นไหมครับ กดเข้าไปแล้วก็ดึงออกได้ อ่า เสร็จแล้ว เปลี่ยนไส้กรองนี้นะครับ ก็ยังไงครับ อย่า อย่ากดตรงนี้นะ ไม่ได้นะครับ ให้กดตรงนี้นะ ให้กดเข้าไป กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปสองมือเลยละให้เพื่อนช่วยเอาออกนะครับ หรือ อ่ะ นี่เรากดแน่นเข้าไป ปุ๊บ ดึงสายออก
มือหนึ่งกด มือหนึ่งดึง
อืม เห็นไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ข้างนี้ ข้างนี้
อืม
กดเข้าไป ดึง
ถ้าดึงอย่างเดียวจะไม่ออก
อืม ถ้าติดออกมาก็เนี่ยครับ ดึงออก เสร็จแล้วก็เปลี่ยนนะตอน เดี๋ยวตอนประกอบกับ ทำให้ดูอีกที อันนี้ดึงออก อันนี้ถ้าเกะกะนะครับ ก็เอามาหลบ ดึงออก อืม ต่อไปนะครับ อันนี้วางให้ดี หรือหาอะไรมามาประคองไว้นะครับ หาเก้าอี้หรือหาโต๊ะมาวางไว้ก็ได้ ถ้าใช้ที่บ้านนะครับ ต่อมาก็แกะอันนี้ออก
แกะตัวคาร์บอน
แกะคาร์บอน วิธีการก็คือกดเข้าไป แต่ถ้าเป็นไส้กรองใหม่เนี่ย ต้อง ต้องกดตรงนี้ ถ้าเป็นไส้กรองใหม่เนี่ย ใส่เข้าไปให้แน่นครั้งเดียวนะครับ ให้ทำแค่ ให้ทำได้แค่ครั้งเดียว แต่ถ้าเกิดเป็น เป็นการถอดประกอบเราแกะตรงนี้ แต่ถ้าเป็นซื้อใหม่เนี่ยให้แกะตรงนี้ เสียบเข้าไป อืม อืม ตรงนี้ก็เหมือนกัน นี่นะครับ กดเข้าไป ค่อยๆ หรือถ้าเกิดยากก็ดึงออกมา ประคองด้วยนะครับ ประคอง อืม อย่างนี้ แกะนี้ก่อนก็ได้ ปึ๊บ นี่
อืม
อันนี้ก็กดเข้าไป ดึงออกมา
เปรียบเทียบกัน การประกอบไส้กรอง
เริ่มต้นครับก็คือกรองหยาบ หรือว่า sediment filter นะครับ หรือ inline sediment filter ชื่อเต็ม ขั้นแรกก็คือใส่สายก่อนเลย เพราะบางทีถ้าเกิดเราใส่ยากขยับไม่ค่อยได้ นี่นะครับ จับตรงๆเสียบปึ๊ก
กดไปธรรมดา
อืม แล้วก็จับตรงๆ เสียบ อืม นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็กดลงไปเลย แต่ว่าต้องค่อยๆหน่อย ค่อยๆ นี่นะครับ มือประคองนะ มือนี้คอยประคอง มือนี้กด ค่อยๆกดลงไป อย่างนี้ ประคองกด ไม่ใช่กดลงไปเลยนะครับ ต้อง ต้องประคองด้วย อันนี้เหมือนกัน ประคอง มือหนึ่งกด มือหนึ่งประคองแบบนี้ โอเค อ่ะ ตอนนี้ inline sediment filter นะครับ กรองหยาบเสร็จแล้วก็มาคาร์บอนนะครับ ดูนะ คาร์บอนนี่ ใส่เข้าไปครับ เหมือนเดิม มือหนึ่งประคอง มือหนึ่งกด ค่อยๆนะครับ นี่ นี่ โอเค มือหนึ่งประคอง มือหนึ่งกด นี่ แล้วก็เอาอะไรครับ น้ำออกจากกรองหยาบมาเข้าคาร์บอนใส่ปึ๊กนะครับ ขั้นตอนต่อมา ก็คือเข้า ยู เอฟ อันนี้นะครับ สังเกตใช้อันนี้ อีกอันจะใหญ่เล็กนี่ อันนี้ใหญ่นี่เล็กไม่ใช่ อันนี้เอาไว้เกาะ ยู เอฟ
ต้องเอาด้านที่เท่ากัน
อืม อันนี้เอาแบบนี้นะครับ มาใส่เข้าไป บางคนบอกจะนอกจะในก็ได้ อ่ะไม่เป็นไร อย่างนี้นะครับ ให้ยึดได้ก็พอแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ก็คือจากคาร์บอนนะครับ คาร์บอน มาเข้า ยู เอฟ นี่นะ คาร์บอน มาเข้า ยู เอฟ นะครับ คาร์บอนเข้า ยู เอฟ เสร็จแล้ว เก็บสายลงไป เสร็จแล้วก็ต่อกับ ยู วี นะครับ ยู วี อยู่นี่
ยู วี
อืม อืม
ยู วี เอามาลง
ยู วี อยู่นี่
เอา
ก็เอามาใส่
ขั้ว ขั้วที่ใหญ่กับเล็ก
เนี่ยนะครับใส่
อืม
โอเค เสร็จแล้วก็ จัดสายให้เรียบร้อยนะครับ บางที เนี่ย ถ้าไม่โอเคก็หลบก่อน แล้วก็ใส่ลงไป นะครับ ระวังอย่าให้สายขาด ค่อยๆทำ เนี่ยนะครับ เนี่ยสาย จัดให้ดี อย่าให้ขาด นี่นะ จาก ยู เอฟ นะครับ อืม นี่ ยู เอฟ มาเข้า ยู วี นะครับ แล้วก็จากนี่ ยู วี หลบสายได้ครับ หลบ ยู วี เสร็จปึ๊บ มาต่อเข้าสายน้ำกิน นะครับ ลงไป จาก ยู วี เข้านี่นะครับ แล้วก็มาเข้าน้ำกิน ก็ จัดให้สวย เนี่ยครับ ได้ประมาณนี้ แล้วก็เหมือนเดิม ลองเสียบปลั๊กนะครับ ลองเสียบปลั๊ก แล้วก็เปิดวาล์วน้ำดูว่าน้ำไม่รั่ว ถ้าเกิดน้ำไม่รั่ว เรียบร้อยก็ ต่อกลับแบบนี้นะครับ ปิดฝาให้เรียบร้อย